Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกุมภ์ในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของชาวกุมภ์นะคะ เราไปดูว่ามีอะไรในช่วงนี้ Five of Wands The World Queen of Swords The Magician แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าชาวกุมภ์เนี่ยจะมีเรื่องราวนะคะของ ความขัดแย้งบางอย่างนะ ความขัดแย้งหรือความสับสนวุ่นวายใจที่มันจะต้อง กำลังจะจบลงไปนะคะ หรือว่าบางคนก็เลือกที่จะให้มันจบลงไปแล้วด้วยมือของคุณเองนั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่าชาวกุมภ์จะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกับสิ่งที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตนะ อาจจะเป็น มีคนนู้นคนนี้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้เกิดความ toxic ทำให้เกิด ความวุ่นวายในชีวิตชาวกุมภ์ก็จะถือพลังอำนาจของ Queen of Swords เลยนะคะ ราชินีดาบ เพื่อที่จะตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปนะคะ จะค่อนข้างเข้มแข็ง เข้มงวดนะคะ แล้วก็ดุดันอาจจะใช้คำพูดตรงๆเลยนะ พอตัดสิ่งที่วุ่นวายออกไปได้นะคะ ชีวิตก็กำลังจะเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ เป็นรูปเป็นร่างนะคะ อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีไพ่แห่งการเริ่มต้นถึง 3 ใบทีเดียวนะคะ หลังจากที่คุณตัดความวุ่นวายออกไปนะคะ <coughs> The World เนี่ย คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องราวของเนื้อคู่ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ มาในรูปแบบของ ต่างชาติต่างภาษา หรือคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน ในลักษณะที่เป็นงาน ต่างชาตินะคะ หรือว่าการใช้ภาษาต่างประเทศ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่คุณรัก ในสิ่งที่คุณมี passion ด้วยนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะ คือทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นด้วยตัวของตัวเองได้นะคะ ในอดีตคุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจก็ได้นะ ว่าเอ๊ะเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้จริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้คุณสามารถทำมันได้เองแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ปรารถนาอะไร แล้วสิ่งที่คุณทำได้เนี่ย คือไม่ได้ทำด้วยตัวเองอย่างเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส แต่ว่าเหมือนกับแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หรือว่าผลักดันให้คุณทำด้วยนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโอกาสจังหวะดีๆ ที่แบบคุณจะแสดงศักยภาพนะคะ ในเรื่องความรู้ความสามารถของตัวเอง รวมไปถึง ในเรื่องของ การเล่าเรียนนะคะ การศึกษาต่อหรือการเริ่มต้นงานใหม่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะใน energy ของชาวกุมภ์คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ มิถุนตุลกุม ต่อไปนะคะเราจะไปดู energy ของ เขาคนนั้นบ้างนะคะใครคนหนึ่ง เขาคนนั้นที่เกี่ยวข้องกับชาวกุมจะเป็นยังไง Two of Swords The Star สามดาบ The World Six of Pentacles เอาละในเรื่องราวของเขานะคะเขาอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการที่จะต้องตัดสินใจกับชีวิตนะคะ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวของการต้องจบลงไปกับใครคนหนึ่งเหมือนกันก็จบลงไปอย่างรู้สึกเจ็บปวดผิดหวังแล้วก็เสียใจ นะอาจจะมีเรื่องราวของ บุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะ ขอโทษหรือขออภัยหรือการให้อภัยให้โอกาสเพื่อที่จะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในการตัดสินใจของเขาครั้งเนี้ย มันยังอยู่ในช่วงของระยะเวลาที่จะเดินหน้าต่อไปไหมหรือว่าขอหยุดพักนิ่งพักเบรกสักพักหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็มีบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ยังไม่เปิดโอกาสนะคะหรือว่าการถูกปิดกั้นในเรื่องของการสื่อสารก็ได้นะแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องของความเข้าใจผิดบางอย่างด้วยนะคะซึ่งเขาก็คาดหวังว่าทุกอย่างมันน่าจะถูกเข้าใจให้ถูกต้องนะคะหรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี เขาเกี่ยวข้องกับคุณอย่างชัดเจนเลยนะคะชาวกุมภ์นั่นเองเอาละนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปนะคะเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้ม ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดทอาจจะมีเรื่องราวของการที่จบลงไปนะ การจบ ซึ่งมาคู่กับการเริ่มต้นใหม่นะคะ Four of Wands การเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่ The Sun คุณมีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เยอะจริงๆนะ Three of Cups High Priestess Nine of Cups นี่ก็คือ Seven of Swords Page of Cups Queen of Wands ลงไปด้วย The Emperor เราจะไปดูนะคะในเรื่องของ สถานการณ์นะคะแล้วก็แนวโน้ม ให้กับชาวกุมภ์ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรที่ โดดเด่นบ้างนะคะเราว่ามีการจบและการเริ่มต้นใหม่เนี่ยโดดเด่นที่สุด นะคะ คุณอยู่เฉยๆนิ่งๆอะดีแล้วนะคะสำหรับชาวกุมนะ เพราะว่าคุณจะเหมือนกับคนที่แบบว่าหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็ ไม่ยอมอยู่ภายใต้การควบคุมบงการของใครนะคะ อาจจะมีคนที่พยายามที่จะควบคุมบงการคุณอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ในความรู้สึกของคุณเป็นอย่างนั้นนะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าคุณเหมือนกับแบบ ต่อไปนี้ฉันคงทำอะไรด้วยตัวเองดีกว่านะคะ ฉัน จะไม่ยอมเหมือนกับ ไม่ยอม ตกอยู่ ภายใต้อะไรล่ะ การใช้เกมหรือจิตวิทยาอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรืออย่างน้อยต้องได้การได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ มีเรื่องราวที่จะเซอร์ไพรส์คุณ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะคะ ที่จะเข้ามาด้วย คนโสดเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากนะ ที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งในลักษณะที่เป็นเนื้อคู่แล้วก็แฮปปี้มากๆเลย เซนส์สัญชาตญาณของคุณบ่งบอกเลยว่า คนนี้แหละใช่ คนนี้แหละคือคนที่คุณต้องการนะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะ ตัดนะคะ energy ของ ความไม่จริงใจ การโกหกหลอกลวง ความไม่พร้อม ความไม่ชัดเจนต่างๆออกไปนะ เพราะว่า คุณอาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกเสียใจ แต่ณจากนี้นะคะ สังเกตว่าความเสียใจนั้นมันได้ กำลังจะหาย สลายหายตัวไปแล้วนะคะ ในความ ทุกข์ความเศร้าต่างๆนะคะ มีคนหนึ่งคนที่เขาอยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็อยากใช้เวลากับคุณนะคะ โดยเฉพาะ ชาวราศีเมษเนี่ยนะ เป็น energy ของอะไรล่ะ อายุก็อาจจะต่างกันได้ แต่ว่า มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มีโปรไฟล์หน้าที่การงานที่ดี นะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นแหละ บางทีก็อาจจะเข้ามาผ่านเพื่อนนะคะ หรือว่ามีการพบปะพูดคุยนะคะ ในงานปาร์ตี้สังสรรค์ ก็ได้นะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นไพ่ที่ดูเหมือนว่าคุณจะมีความสุขนะคะ <coughs> อันนี้ก็ มีความสุข มีความสุข ไพ่ก็คือมีความสุขทั้งหมดเลย แต่มีอยู่ใบเดียวที่มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะต้องหลีกหนีออกมาจากสถานการณ์ที่มันดูแบบ มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือมืดมนซะก่อนอะไรแบบนั้นนะคะ เส้นทางเหล่านี้ก็จะเปิดให้กับคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เอาละนี่ก็คือใน energy นะคะของ ชาวกุม มีใครบ้างที่จะเกี่ยวข้องณที่นี้นะคะ ก็มีธาตุน้ำ ธาตุไฟพิจิกนะคะ ที่โดดเด่นเลยนะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ว่าเขาอยากบอกอะไร มีหนึ่งคนที่เขาอยากจะบอกว่า I feel so overwhelmed right now, please just leave me alone. ตอนนี้ฉันรู้สึก เอ่อท้นไปหมด จนมีความรู้สึกอยากจะปลีกวิเวกขออยู่คนเดียว ทุกอย่างมันถาโถมมาก I really want to contact you, but I don't think I should. ฉันเนี่ยอยากจะติดต่อหาเธอมากๆเลยนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะไม่สมควรหรือเปล่า มันจะไปรบกวนเธอหรือเปล่า I still remember the good times we share. ฉันยังคงจำช่วงเวลาดีๆที่เรามีให้กันเสมอ I'm afraid you will say no. แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะทักทายหรือพูดคุยอะไร หรือไม่กล้าแม้ที่จะกลับมา เพราะว่าฉันกลัวว่าเธอจะปฏิเสธฉันนั่นเอง I hope you understand me. แล้วฉันก็หวังว่าเธอคงจะเข้าใจฉันนะ นี่ก็คือนะคะ ข้อความในใจของเขา ต่อไปเราจะไปดูความลับ ที่อยู่ในใจของเขากันนะ ว่า เขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ ความลับที่กุมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะหรอ I regret lying to you. ฉันเสียใจนะ ที่ได้เคยพูดจาโกหก หลอกลวงเธอบางอย่าง เนี่ยเหมือนไพ่เจ็ดดาบนี่แหละ เขาอาจจะเคยมีความลับพูดจาไม่จริงนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง I will wait for a sign from you. แต่ฉันก็ยังรอสัญญาณจากเธอนะ เช่นในเรื่องของว่าเธอจะยอมให้อภัยฉันไหม หรือว่าเป็นไปในทิศทางที่เป็นไปได้หรือเปล่า I left you before you could leave me. แล้วฉันก็เป็นฝ่ายเดินออกไปนะ ก่อนที่ฉันรู้ดีว่าถ้าฉันไม่เดินออกไปก่อนเธอก็คงจะเป็นฝ่าย เดินออกไปทิ้งฉันไป ซึ่งนั่นมันทำให้ฉันรับไม่ได้ You speak to me through music. แล้ว เธอก็ เราเข้าใจกันผ่านเสียงเพลงนะ เวลาฉันฟังเพลงอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับ ส่งสัญญาณ หรือเข้าใจกันผ่านเพลงนั่นแหละ I know I was distraction from your pain. ฉันรู้ว่า บางทีฉันอาจจะเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวเบี่ยงความสนใจ จากเธอก็ได้นะ เธออาจจะแบบรู้สึกเจ็บปวดจากใครบางคน แล้วก็ให้ฉันเป็นตัวแทนใครบางคนหรือเปล่า ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู เส้นทางแห่งความรักนะ ให้กับชาวกุม Memory Recall ความทรงจำเก่าๆ มันย้อนกลับมาในหัวอีกแล้ว Unconditional Love มันเป็นความรักที่เหมือนปรับไปเป็นรักแบบไร้เงื่อนไขละ กำลังจะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตของใครบางคนนะ Love yourself first ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเป็นเรื่องของการมา สอนตัวเองก็ได้นะคะ ว่า รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองพอหรือยังนะคะ Perfect balance ทุกอย่างจะต้องทำให้สมดุลในชีวิต ทุกอย่างจะต้องได้รับการแก้ไข แล้วมันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมา ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม เราจะไปดูนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ที่ชาวกุมจะต้องเจอคืออะไร โอ้ขึ้นมา2ใบเลยนะคะ unstable relationship คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์เหมือนตึกถล่ม มันดูไม่ค่อยจะมีความมั่นคงนะคะ ความพังทลายลงไปนะ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อมีสิ่งหนึ่งพังลงไป สิ่งใหม่ก็ย่อมมาแทนที่นะคะ A new love ความรักครั้งใหม่ ที่กำลังจะเข้ามา โอ้ wedding หรือนำพาไปสู่การแต่งงานก็ได้นะ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่านี่คือไพ่ love yourself ขึ้นมาเป็นใบที่2นะคะ ในที่สุดเนี่ย เราอาจจะเหมือนกับว่าสงสัยในเรื่องของความรักในตัวเอง ใช่ไหมคะ ว่าจะต้องเป็นยังไง เพราะทุกคนก็น่าจะรักตัวเอง แต่ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่อาจจะยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะ แล้วก็ยังไม่รักตัวเองมากพอก็ได้ ก็เหมือนกับความรักที่ทำให้คนตาบอด เรายอมทุกข์ เรายอมเสียใจ เรายอมอยู่ในความหวาดระแวงสงสัย ตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ อันนั้นก็คือเรายังไม่รักตัวเองมากพอหรือเปล่า ถ้าเรายังมีความทุกข์ความเสียใจอยู่ในเรื่องของความรัก น่าจะเดาได้เลยว่าเรายังไม่รักตัวเองหรือเปล่านั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู Angel ให้คำแนะนำว่าอย่างไร Playfulness ในตอนนี้นะคะ อาจจะต้องแบบ เอ๊ะ มีใครบางคนเขาอยากจะเข้าหาคุณ อยากที่จะมอบความรักความโรแมนติก ความรู้สึกโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง แน่ๆเลยนะ past life relationship คนในอดีตเหรอ การกลับมาของคนในอดีตหรือคนในอดีตชาติที่คุณเหมือนไม่เคยรู้จักเขามาก่อน และกำลังจะเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกัน อาจจะต้องใช้ความพยายามอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักก็ได้นะ และข้อคิดสำหรับชาวกุมนะคะ คืออะไร สำหรับข้อคิดนะคะ Believe in yourself จงเชื่อในตัวเองนะคะ Don't compare your life to others แล้วก็อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นให้มากนักนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีความสุข Do what you have to do จงทำในสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะตอนนี้ไว้ก่อน It's not what you think มันจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดนะคะ Don't give up สิ่งที่คุณตั้งใจไว้แล้วนะ ว่ามันดีกับชีวิตคุณจงทำต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งล้มเลิก นี่ก็คือในเรื่องราวของชาวกุม ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือใครอยากที่จะเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล เราก็มีนะคะสมาชิกคอร์สนี้ เกิน100แล้วนะคะ ส่วนในคอร์สดึงดูดรักแท้ที่หลายๆคนใช้ได้ผลในการดึงดูดคนรัก ให้กลับเข้ามาในชีวิตหรือว่าสร้างคนรักใหม่ที่คุณต้องการก็ตาม อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดี แล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ